วันที่ 4 พฤษภาคม วันฉัตรมงคลศรีวาละ
เก่ง เก่งของ
อาจต่อหน้าต่อราชาภิเษกสม
เก่งสุด
ทรงพลเล็กน้อยทองพัดสีแผ่นดิน พระราชทานวันฉัตรมงคล
ลองเอ๊ะ
วันบรมชาภิเษกนาถ พระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชสมบัติ
ได้น้ำ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยความรัก ของพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานสถานีช่องชาดา HD 2024 และบริษัทในเครือ
อุ้ยเชี่ย โอ้โห